ความเดิมจากตอนที่แล้วยังจำเด็กคนนี้ได้ใช่ไหมครับ นักศึกษาหนุ่มที่มาเจอกับความจริงด้วยการสัมผัสด้วยตา กับอำเภอที่ตั้งชื่อตามพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย พระนาม และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง อำเภอ ยังมีเรื่องราวประทับใจ และพลาดในอีกหลาย ๆ เหตุการณ์ ยกตัวอย่างเช่น ที่นี่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ที่กินเข้าไปในหัวใจของเด็กหนุ่มเลยทีเดียว
ผมมาที่นี่ก็ทำให้ผมอยากถามกับทุกคนว่าคำว่าบ้านสำคัญกับเราขนาดไหนสำคัญมากใช่ไหมล่ะครับ ผมได้รู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราได้มีโครงการที่ทำให้บ้านกลายเป็นบ้านที่แท้จริงสำหรับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ด้วยโครงการบ้านเทิดไท้องค์ราชันทั่วประเทศ โดยที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินี้คัดเลือกมา ห้า หลัง
ดีใจอย่างมากที่เห็นครอบครัวทุกคนมีความสุข
ก่อนฝนฟ้ามาก็กลัวฝนกลัวฟ้า แต่ด้วยพระบารมีทำให้วันนี้นอนหลับอย่างมีความสุข
ไม่เคยรู้เลยว่าบ้านเป็นแบบนี้ มันเป็นอย่างนี้เอง
มันตื้นตันมันบอกไม่ถูก เพราะบ้านมันคือทุกอย่างของเรา
ขอทรงพระเจริญ
และนี่ก็เป็นการดำเนินงานของกรมการปกครอง เพื่อตอบสนองพระราชดำริ และโครงการต่างๆ มากมาย เพื่อพี่น้องประชาชนใต้ร่มพระบารมีของพระองค์นั้น จะได้อยู่เย็นเป็นสุข จากนี้และตลอดไปครับ